เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีโดยเริ่มที่เรา วันนี้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ เรื่องของคนไทยมีน้ำใจ เป็นคุณสมบัติเป็นคุณธรรมประจำชาติไทยเลยก็ว่าได้ และจะเป็นลักษณะเด่นที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ความยากลำบากที่กำลังเกิดขึ้น และที่อาจจะมีหนักหนามากขึ้นเรื่อยๆนี้ ให้เราสามารถก้าวผ่านไปได้ด้วยกัน ไปถึงเป้าหมายที่เราใฝ่ฝัน อยากให้ประเทศไทยของเรานั้น ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดในทุกๆด้าน เพื่อที่จะเป็นที่ตั้งที่รองรับพระพุทธศาสนา ให้เจริญตั้งมั่นคงอยู่ได้จนครบ ห้าพัน ปี ความมีน้ำใจของพวกเราคนไทยนี้จะเป็นพลังที่สำคัญมากๆ ที่จะช่วยให้เราก้าวไปสู่เป้าหมายนั้นได้ ไปด้วยรอยยิ้ม ยิ้มสู้ไปกับทุกเรื่องที่จะผ่านเข้ามา วันนี้ก็อยากจะมาเล่าเรื่องคุยกันต่อในเรื่องของน้ำใจที่ผมเคยได้รับ ตอนนั้นผมคิดยังไงก็ไม่รู้นะ น่าจะอยู่สักประมาณสักปเจ็ดนะ รุ่นผมยังมีปเจ็ด ก็เกิดความ ความรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวท่องเที่ยว เที่ยวแบบที่เขาเรียกว่าโบกรถไปอ่ะ อันนี้ผมไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำอีกแล้วนะครับ ในปัจจุบันสภาพปัจจุบันนี้ไม่เหมาะกับที่จะทำแบบนั้นแล้วนะครับ ต้องมีความรอบคอบ สมัยนั้นยังพอทำได้นะ ผมจำไม่ค่อยได้ว่าผมไปเอา ไปเอาความคิดนี้มาจากไหนนะ อยู่ดีๆก็อยากไปเที่ยว อยากจะไปโบกรถออกไปเที่ยวอ่ะ จำได้ว่าเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าใส่เป้ใบเล็กๆของตัวเองนะครับ แล้วก็มีเงินติดตัวไปนิดๆหน่อยๆอ่ะ แล้วก็ไปเลย ออกไปเลย แล้วก็นั่งรถเมล์ไป ไปลงตรง อ่า หัวถนนพระรามสอง ก็ตั้งใจว่าจะโบกรถลงไปเที่ยวทะเล ก็ไปยืนแถวๆหัวถนนนะครับ พระรามสองเนี่ยเป็นถนนที่ผมก็ใช้บ่อยๆ แล้วก็พูดได้ว่าทุกครั้งที่ใช้พระรามสอง ถนนเส้นนี้ไม่เคยซ่อมเสร็จเลยจริงๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุของมันจริงๆนะครับ และผมก็ไม่รู้ว่าจะมีถนนเส้นไหนบนโลกมนุษย์ของเรานี้ที่ไม่เคยสร้างเสร็จเลยสักที ต้องมีการซ่อมตลอดเวลาเนี่ย เหมือนพระราม เหมือนถนนพระรามสองบ้านเรานะฮะ อันนี้พูดถึงเป็นข้อมูลเฉยๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆ แล้วก็โบกรถเลยครับ จำได้ว่าเป็นรถหกล้อ หกล้อแล้วก็ไอ้ตัวข้างรถมันก็เป็นไม้นะครับ แต่ก็มีผ้าใบคลุม คนขับก็จอดเลยครับ ผมก็ไม่นึกว่าจะการโบกรถมันจะง่ายขนาดนั้น ขอย้ำอีกครั้งว่าในปัจจุบันนี้ไม่แนะนำไอ้เรื่องบ้าๆแบบนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้การจะไว้ใจกันนี่เป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักๆแล้วครับ ทั้ง ทั้งคนที่ไปโบกเอง ทั้งคนที่รับคนอื่นขึ้นรถของตัวเองเนี่ย สถานการณ์ปัจจุบันนี้ เรื่องนี้ต้องพิจารณามากๆเลยครับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนธรรมดา เป็นเด็ก เป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง บางครั้งมาในรูปของสมณะนักบวชด้วยก็มีนะครับ แหม เล่าเรื่องนี้มันก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี แต่ขอเล่าไว้แล้วกันนะครับ ว่าในสมัยนั้น ตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆ เป็นวัยรุ่นเนี่ย มันเรื่องนี้มันพอทำได้นะฮะ แต่ก็ไม่แนะนำ ปรากฏว่ารถหกล้อคันนี้เขาก็จอดรับเลยนะครับ เห็นไอ้เด็กคนนี้มันโบกรถอยู่ข้างทางเนี่ย เขารีบจอดแบบเขาก็เลยไปนิดนึงอะ ผมก็วิ่งตามอะ ธรรมดานะครับ โบกรถ ผมยังไม่ค่อยรู้เทคนิคตอนนั้นนะฮะ ก็ไปพี่คนขับเขาก็เรียกขึ้นรถไปเลยครับ ขึ้นมาขึ้นมา ผมก็จำได้ว่าผมก็ปีนขึ้นไปที่ท้ายรถ ปรากฏว่ามันคือครอบครัวของพี่เขาทั้งครอบครัวเลยครับ ครอบครัวเขาน่ะเป็นคนขายผลไม้ เพราะฉะนั้นบนหลังหลังรถหกล้อเนี่ยก็มีผลไม้ที่เขาซื้อไว้จะเอากลับไปขาย อ่า จะไปขายที่หาดปึกเตียน สมัยตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าหาดปึกเตียนยังเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไปเที่ยวอยู่ ปัจจุบันนี้ผมเข้าใจว่าไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวหาดปึกเตียนแล้วนะครับ คือจำบรรยากาศได้ว่ามันเป็นบรรยากาศเฮฮาปาร์ตี้อะ เป็นประสบการณ์โบกรถครั้งแรกที่โคตรสนุกเลยสนุกมากๆ เขาก็ถามแค่ว่าจะไปไหน ผม ผมก็บอกว่าผมอยากไปเที่ยวแค่นั้นเองอะไปไหนก็ได้ไม่ตอนนั้นเท่าที่จำได้นะแค่อยากไปเที่ยวอะอยากออกไปโบกรถอยากมีประสบการณ์โบกรถไปเที่ยวไปนู่นมานี่เฉยๆแค่นั้นเองแล้วก็ไม่รู้จริงๆนะจำไม่ได้จริงๆว่าไปเอาไอ้ความคิดนี้มาจากไหนนะครับแล้วก็จำได้ว่าบรรยากาศมันคือพอขึ้นไปแล้วนะมันเฮฮาปาร์ตี้อ่ะเขานั่งกันอยู่ท้ายรถก็เป็นเรื่องของครอบครัวเขาเขาก็นั่งคุยกันไปคุยกันมากินนู่นกินนี่เขาก็แบ่งให้กินตลอดนะฮะในที่สุดก็ได้ไปถึงหาดปึกเตียนเขาก็เอาของลงเพราะว่าเขาขายของอยู่ที่นั่นนะครับเป็นร้านขายของของเขานะฮะทำไมถึงเป็นรถหกล้อผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะร้านขายของปัจจุบันนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นแค่รถกระบะก็พอคือเขามีกิจการทั้งขนของทั้งใช้หกล้อในการประกอบอาชีพของเขาด้วยแล้วเขาก็มีกิจการอยู่ที่หาดปึกเตียนนั้นด้วยเป็นในตัวทำนองนี้เป็นครอบครัวทำนองนี้แหละครับแต่ผมจำรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวนี้ไม่ได้เลยนะครับจำได้แค่เนี้ย แล้วก็จำบรรยากาศได้ว่าสนุกสนุกมาก เป็นการโบกรถที่สนุกมากๆ นั่งเฮฮาไปตลอดทางจนกระทั่งไปถึงหาดปึกเตียนในวันนั้น แล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูปูเสื่อเต็มอิ่ม ทะเลเล่นไม่ได้ ก็พลาดไปหนึ่งอย่าง แล้วก็ได้รับความรู้ว่าหาดปึกเตียนไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นน้ำทะเล แล้วก็อยู่ที่อยู่ที่ร้านของพี่เขาอะเขาขายทั้งก๋วยเตี๋ยวขายทั้งผลไม้เป็นร้านขายของอยู่อยู่ริมหาดนั่นแหละครับ สิ่งที่ผมจดจำได้จากการโบกรถครั้งนั้นก็คือ การต้อนรับที่แสนจะสนุกสนานของครอบครัวนั้น ตอนนั่งรถอยู่ท้ายรถนั้นก็สนุกมากๆ พอไปถึงที่หาดปึกเตียนแล้วก็ได้บรรยากาศที่สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งก็สนุกจริงๆนะ หลังจากนั้นพอขากลับก็คุ้นๆว่าพี่เขาก็อุตส่าห์มาส่งที่ ออกมานอกถนนน่ะริมถนนใหญ่แล้วก็มาส่งแล้วก็บอกว่า ไอ้น้องมีตังค์กลับบ้านเปล่าเนี่ยผมก็พอมีครับเขาออกมาส่งผมผมก็หาทางกลับของผมมาเองนะครับจนกระทั่งกลับมาถึงบ้านได้ วันนั้นเป็นวันแรกที่ได้ออกไปโบกรถแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่สนุกมากๆ จริงๆผมจำรายละเอียดไม่ค่อยได้นะครับแต่จำได้ว่ามันเป็นทำนองเนี้ยอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่า นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้รับน้ำใจของคนไทย จำได้ถึงความอบอุ่นความสนุกสนานน้ำจิตน้ำใจที่ให้มา ประสบการณ์ชีวิต ครั้งแรกที่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอยากจะไปโบกรถ ประสบความสำเร็จ สนุกที่สุด จำได้ไม่ลืม ต้องขอบคุณครอบครัวนี้ครับ เล่าเรื่องนี้ผมอยากให้เป็นการแสดงความขอบคุณแล้วก็เป็นตัวอย่างของน้ำใจคนไทย และเป็นแง่มุมของ น้ำใจนี้เป็นเรื่องระดับครอบครัวได้ด้วยอ่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ยินดีต้อนรับ ไอ้เด็กแปลกหน้าคนหนึ่ง เขาก็คงไม่เข้าใจว่ามันคิดอะไรของมันอยู่ดีๆมาโบกรถไปเที่ยว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนนะแค่อยากไปเที่ยว แต่ก็ต้อนรับ ให้กินขนมให้กินข้าวให้ ทุกอย่างสารพัด คล้ายๆกับเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวเขาไปเลย ทำให้วันนั้นของเด็กคนนั้นน่ะเป็นวันที่สนุกมากๆแม้จะจำในรายละเอียดไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็จำประสบการณ์นั้นได้ไม่ลืม จากประสบการณ์นี้แหละครับ คือผมเจอกับตัวเองอ่ะผมได้รับ ได้รับการต้อนรับแบบนี้ได้รับน้ำใจแบบนี้จากหนึ่งครอบครัว ไม่ใช่แค่หนึ่งคนนะ แล้วผมก็มีโอกาสมาคิดต่อนะฮะว่า ในน้ำใจของคนไทยเนี่ย เป็นทั้งระดับส่วนบุคคล แล้วก็เป็นทั้งระดับครอบครัว มันพอจะพูดได้ไหมว่ามันมาจากพื้นฐานของครอบครัว คือบรรยากาศครอบครัว คนในครอบครัวนั้นทั้งหมดเนี่ยเขาพร้อมที่จะต้อนรับคนแปลกหน้าเด็กแปลกหน้าคนหนึ่งแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ มันจะต้องมีบรรยากาศบางอย่างของครอบครัวนั้นน่ะ ที่สามารถทำให้การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเป็นไปแบบเป็นธรรมชาติที่สุด เกิดขึ้นได้จริงๆ ผมมีความรู้สึกว่าครอบครัวที่สามารถ เป็นแบบนี้ได้เนี่ยบรรยากาศครอบครัวน่าจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่ดี ครอบครัวที่ พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วคนในครอบครัวก็ให้ความร่วมมือกันเต็มที่เลยเป็นธรรมชาติเป็นกันเองที่สุดเลย ที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆ เท่าที่เขาจะทำได้ ผมอยากเล่าเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันของพวกเราคนไทยนะเป็นได้ทั้งระดับส่วนบุคคล เป็นคุณสมบัติประจำตัวของเราส่วนบุคคลได้เลย และเป็นได้ทั้งระดับครอบครัว เราสามารถสร้างสร้างครอบครัวของเราคนไทย ให้เป็นครอบครัวที่ พร้อมที่จะมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วบรรยากาศของครอบครัวที่สามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย เป็นบรรยากาศที่เป็นครอบครัวไทย และอบอุ่นมากๆเลย ผมเคยเจอกับตัวเองแบบนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟัง ผมเจอเรื่องของน้ำจิตน้ำใจเนี่ย เรียกได้ว่าทั่วประเทศไทยเลยครับ ทุกที่ที่ผมไปอ่ะผมเจอเรื่องแบบนี้ตลอด วันนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งชาวเพชรบุรี อยากระลึกถึงน้ำใจของครอบครัวนี้ที่เคยมีให้ผม น้ำใจของครอบครัวไทยๆ อบอุ่นมากๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ